นะครับ มื้อนี้สิพาซกเล็ก ซกเล็ก งัวน้อย งัวน้อย เอาแบบรวดเร็วได้เลยนี่ นี่หั่นแล้ว สับพร้อม หอมผักชีโรยเลย ปั๊บ อันนี้ก็ปรุงไว้เรียบร้อยครับ ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลาดี โรยลงไป ปั๊บ นี่ ขี้เพี้ย จวก ใส่ขี้เพี้ยแล้วก็ขาดบ่ได้ ซกเล็ก นี่ ต้องลอย ต้องลอย บ่ยาก คนๆ ผลออกมาก็เป็นแบบนี้ ชิม พอดีเป๊ะ ซดน้ำ ซดน้ำ แซ่บ เฮ็ดเบิ่งโลด นัว อย่าใส่ส้มเด้อล่ะครับ คันใส่ขม บ่เข้ากัน <laughs> แซ่บ